ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาทวงความยุติธรรมของฉันคืน เอ่อผมก็ได้เตรียมมาทุกอย่างนะนะ ทั้งอ่าปืนก๊อกปืนรีวอลเวอร์ เอ่อ ปืน เอ็ม โฟร์ แล้วก็ shotgun เอาแบบมาทุกกระสุนเลย แต่ เว้นเอ่อไรเฟิลไว้เพราะว่าไรเฟิลระยะไกลมัน แทบจะไม่ได้เรื่องเลยเพราะว่าซูมมันซูมแบบหืม ซูมแบบยากจัด แล้วก็ ชุดก็อ่ะหมวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุดเกราะก็หนึ่งร้อยเกราะแขนก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไร เอามาแบบอืม เอามาไฟกับซอมบี้โดยเฉพาะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนเราจะไปหาบอสเราต้องผ่านแบบม็อบซอมบี้มันก่อน เดี๋ยวเอาเอาเอาไว้อย่างนี้แล้วกัน อ่ะมีดน่าจะ พอมั้ง เอ้ยจ้ะ ฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มเอ้ยจ้ะซ้อมซ้อมซ้อมมือไว้เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะ ประเด็นเลยนะ ไอ้ เอ้ยกระตุกหืมโหลดโหลดผีเราอะ ไอตัวที่มันแบบ เป็นแส้มันมันสามารถปล่อยพิษได้ <laughs> ฮัลโหล มันปล่อยพิษได้อะมามามา จะหวดไปหนึ่งเอ้ยหวดเอ้ยจะเอ้ยจะหวดเอ้ยจะหวด มีอะไรหรือเปล่า เก็บไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้สิเออ <laughs> เนี่ย โอ้มันมันปล่อยพิษได้เอ้ยเอาเอาเอ้ยมันทำงานกันเป็นทีมมันทำงานกันเป็นทีมเอ้ยจะเออหวดไปหนึ่งเอ้ยจะหวดไปเอ้ยจะหวดไปเอ้ยจะหวด เฮ้ยมันหลอกล่อ เฮ้ยเฮ้ยเราต้องแบบ จะเอแล้วก็วิ่งไปเลย เออวิ่ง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  <laughs> ทางนี้ไปไหนก่อน เอ้ยมีซอมบี้เออสองตัวด้วยแหละ เอ้า แล้วไม่วิ่งมาเพื่อน เอ้ยไปไหนนี่ มีถังสี เอ้ยเจ้า เอ้ยเหมือนจะมีแส้อยู่ฝั่งนี้เอ้ยมีชุดเกราะอ่ะจิ้มไป เจือ อ่ะอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง อ่าตัวหนึ่งจิ้มได้จิ้มไปเจือ โอเค เอ้ยมันเจอ โอ้โหถังสีแบบอืมเยอะจัดเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ อะไรอะหมวก <laughs> อ่าชุดเกราะแล้วก็โอ้ ของเยอะนะ เอ้ยอย่าเพิ่งเก็บแล้วกันนะเอาเอา เอาไว้ก่อน เอาเก็บแต่กระสุนมา เอาเอาแต่กระสุน นอกนั้นก็เอาไว้ก่อนชุดเกราะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดีจัด ก็ฮัลโหลฮัลโหลฮาราเลย ฮัลโหลฮารา โอเคเออวิ่งวิ่งวิ่งข้ามมันไปวิ่งข้ามมัน <laughs> วิ่งเออเออโอ้โดนหวดไปหนึ่ง ชุดเกราะเราเออโอ้จากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เหลือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าอ่ะลดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ทางนี้ไปหน่อย ฮัลโหลฮารา ทางใหม่ไปหาบอสไหมนี่ มันทางไปหาบอสเลย ไปเจอ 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 เฮ้ย คืออะไร F อะไรอะ คีย์การ์ด คีย์การ์ดอะไรสักอย่าง เอ่อ เออไม่ใช่ คีย์ นี่ไงคีย์การ์ดอะไรอะ V I R A Engineer Access Card Engineer มันไม่ใช่ของทหารเลยหรือยังไงอะไรเมื่อไหร่ เออแฟ้มเก็บไม่ได้ตู้ อ่าอ่าโอ้ โอ้ตู้นี้มันเก็บได้สี่ช่องเลยครั้งแรก โอ้ดูดิ โอ้ต้องออกกลับบ้านโอ้กระสุน เออเอาไว้ก่อนนะ เอ้ยมัน เฮ้ยเก็บได้สี่ช่องอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ไออ๋อที่คาปืนกลหรือเปล่าเฮ้ยตู้เก็บได้สี่ช่องครั้งแรก เอากลับบ้าน เออต้องต้องเอากลับบ้านต้องเอากลับบ้าน นี่มันห้องบอสปะนี่ ใช่ไหม เอา เอา เฮ้ย ดะดะ เดี๋ยวนาบอสมันหายไปไหนนา เฮ้ย บอสหายฮัลโหลฮาลา บอส เอาบอสหาย เอาบอสบอสหายจริง เอาบอสหายไปไหนก่อน ใช่ เฮ้ย เอาตู้ เอาว่าจะสู้กับบอส เอาหมดสนุกเลยทีนี้ฮัลโหล เอา ชิบหายบอสหาย บอสเตอ อะไรวะเนี่ย เอา ชิบหายแหละ บอสหายอ่ะ เออหรือว่าผมไม่ควรจะเข้าฝั่งนี้เหรอ <laughs> เออนี่ไม่ควรจะเข้าฝั่งนี้ใช่ไหม มันต้องแบบเข้าข้างหน้าเหรอ หรืออะไรยังไงเมื่อไหร่เฮ้ย อะไร เฮ้ยวิ่ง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  เฮ้ยเจอเฮ้ยเจออย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาเฮ้ยเจออย่าพึ่ง เดี๋ยวขอโหลด save ใหม่ก่อนขอดูซิบอสมันหายไปไหนอ่ะฮัลโหล เอออย่าพึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงบอสหาย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  ขอแบบ โหลด save ใหม่ก่อนนะ เฮ้ยบอสหายอย่างนี้ก็คือแบบไม่ได้นะ หมดสนุกเลยนะ อุตส่าห์เตรียมของแบบมาสู้กับบอสหรือว่ามันไม่ให้ไปฝั่งนี้ว่ะ มันแบบต้องวิ่งไปตรงๆเลยหรืออะไรยังไงเออ เออเออ เฮ้ยเออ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  เออเออเออโอ้ อะไร เอ้ยเออ โอ้โอ้แล้วอืม เอ้ยเออเฮ้ยมันไม่ตุย เฮ้ยโอ้ยากเออเออเออมันผัดกันวิ่งมาฮัลโหล เอ้ยโล่จะแหกเอา ชิบหายแล้ว ลดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแม่สองตัว เอ้ย แล้วไอ้ตัวนี้มันยิงไอ้นั่นได้ด้วยนะเอ้ยเราต้องวิ่งไปเร็วๆเร็วๆแล้วก็ปีน อ่า แบบไม่ดองเค็มแล้วกันแบบยิงไปเลยก็ได้ เออ เสียงดังหน่อย เพื่อความรวดเร็วของเราแล้วก็ ไม่เสียอะไร เอออย่าเพิ่งฟาร์มนะ เจอ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล หมดยัง แล้วก็ถือถือโล่ ก็ถือมีดแล้วก็วิ่ง วิ่ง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  แล้วก็เข้านี่เข้านี่ เจอเจอเอ้ย เจอเอ้ยเอาลืมแล้วเราอะจิ้มไป เออ โอเค เหมือนจะมีสองตัวเหมือนจะมีสามตัวนะอยู่ในนี้ เอ้ยบอสหายอ่ะ ไม่ได้นะแบบไม่สนุกเลยนะอย่างนี้เออมันมันหลบเออ เออเออ เอออุตส่าห์เตรียม เตรียมของมา เออเจอ ฮัลโหลไปไหนแล้ว อ่ะค่อยๆย่องแล้วก็จิ้มไปเออ โอเค เอ้ยไม่มีบอสนี่คือแบบไม่สนุกเลยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะบอสอยู่เอ้าแสดงว่าเราเข้า <laughs> เราห้ามเข้าฝั่งนู้น โอ้โหมันเปิดก่อนอ่าเปิดก่อนได้ปูดแล้วเราอะ เออเดี๋ยวนะ งั้นก็แปลว่ามันห้ามเข้าฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวนะเราเปิดให้เข้าอะฮัลโหลห้ามีดเราเก็บไว้ ก็ปืนกล เอ่อ ก๊อก อ่ารีวอลเวอร์หน่อยละกันรีวอลเวอร์รีวอลเวอร์ยังไม่เคยใช้เลย เอา เอาถือโล่ไปด้วยกับไอ้ไอ้นี้ไปด้วยอะ เดี๋ยวเราเก็บก่อน เอ้ยสวัสดีเพื่อนชาย เจ้าหลบ เออ อะไร เอา <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนกระสุน เอ้ยมันเดินมามันเดินมาไหมไม่มันไม่เดินโอเคง่ายอยู่ง่ายอยู่โอ้แล้วโอ้ก็จะโอ้เฮ้ยมันเดินมันเดินมามันเดินเดี๋ยวอย่าพึ่ง เออ ไปเจอ โป้ง เดี๋ยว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  โอ้กว่าจะบรรจุได้แต่ละนัด โป้งโป้ง ไปเจออะไรอะไรปิ้งเปี้ยวปิ้งเปี้ยว ไปเจอ เออ เฮ้ยโดนมันไหมนี่เอออย่าพึ่ง ลบก่อนเออไอมันเล็งมาแล้วเออโดนไหมนี่เออไม่โดนโอเคโอ้โหรีวอลเวอร์แบบหืม แบบ แบบไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ <laughs> เออ เออ เออยิงตุ่มมันยิงตุ่มเออ เออเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ เฮ้ยมันมีลูกสมุนเลย ก็ไม่ได้นะ เหมือนมันมีลูกสมุนหรือเปล่าเราจะหายิงติดกระแพงเฮ้ยแต่หลบก่อน เพื่อ เออ โดนมันไหมนี่ มันได้ยินเสียงซอมบี้ ใช่เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ เออเดี๋ยวถือปืนกลก่อน ซอมบี้อยู่ไหนโหล เจอมันมันอยู่ไหนแล้ว เสียงซอมบี้อยู่ไหนอ่ะ เออเหมือนมันจะมีลูกสมุนหรือเปล่า ไปไหนละ โอ้โหมือจัดโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เปลี่ยนกระสุน เอาเจอเฮ้ย โป้ง เออผมมองไม่เห็นนะ เออโอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนต้องเล็งตุ่มมันนะ เอาเจอ นี่นี่มันต้องเล็งตุ่มมัน เออเฮ้ยมันมันมันตั้งท่าเอาไม่ เฮ้ยมันตั้งตั้งท่าอะไรอ่ะเฮ้ย เออเฮ้ยมันวิวัฒนาการ เออมันวิ่งมา <laughs> มันวิ่งเอามันวิ่ง <laughs> เดี๋ยวเอา เอ้ยอะไรเออเออขอโทษ <laughs> เอามัน เฮ้ย อะไร อะไรเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมันมีซอมบี้ อะไรติดแล้วเราอะ เฮ้ยเอา อ่าติดติดลิลิติด <laughs> เอา เออ เอาแล้วยิงตรงไหนมันได้นี่ หายแล้ว ช็อตกัน อ่ามันเปิดเออเปิดจุดแล้วเราว่ะ เอ้ย อะไรอะไรติดอ่าติด <laughs> ใช้บั๊กให้เกิดประโยชน์ เพื่อน เออ เอ้ยรีวอลเวอร์แรงหรือเปล่าอ่ะเห็นลองดูดิ ไหนๆก็ติดติดลิติดแล้วเออ เออฮะเอาเอาเอา เอา ไปแล้ว อ่ะก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เฮ้ย เหมือนซอมบี้ กี่ตัววะ เดี๋ยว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  เอ่อ เอา ปืน สวัสดีเพื่อนชาย อะไร มามาวิ่งมาวิ่งมา โป้งโป้ง มีอะไรเปล่ามีกระสุนคืน โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ อะไร วี อาร์ เอ เอา เดี๋ยวนะ ไอที่อยู่ห้องห้องห้องนั้นก็ วี อาร์ เอ V โอ้ วี ไอ อาร์ เอ Trace Subject ไอ ดี เหมือนคีย์การ์ดของอะไรสักอย่าง อ่า ถ้างั้น มันเป็นของเราแล้วสินะ เฮ้ย อ๋อ โอ้ ตกใจหมด อ่า แล้วก็คีย์การ์ด ขอบคุณครับ อ่า คีย์การ์ดของอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ตู้ต้องเอาไปให้หมดนะ ของ เอ่อ เหมือนจะมี ตู้ที่อยู่ฝั่งนู้นด้วย ประมาณสาม ประมาณสองตู้นี่แหละ แต่ยังได้ยินเสียงซอมบี้อยู่เลยอะ อะไรแดงๆอยู่ตรงนี้ ไอ้ซอมบี้มันออกมาจากฝั่งไหนนี่ อะไรแดงๆอะ เนี่ยเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามัน อ๋อ แสงเลเซอร์เรา <laughs> เออ ไปไป เก็บของ หาข้างในนี้ก็เป็นของเราแล้วสินะ เออ มีอยู่ตู้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่า อืม เดี๋ยวเอาแค่สองตู้นี้แล้วกัน เพราะว่ามันมีตั้งสี่ช่องเนี่ย ดูสิ เออ เยอะ เยอะ หืม โอ้โห มันมีทุกช่อง แต่ว่าเป็นช่องละหนึ่ง ช่องละหนึ่งชิ้น มาเชเต เอ่อ เก็บมา โอเค เดี๋ยวยกไปเลย ขอบคุณครับ เอ้ย หลบหน่อยสิ มาเก็บข้างในนี้ต่อ เอ่อ มีอะไรอีกไหม เจอะ เจอะ ไม่มี เหมือนเราจะเปิดแล้วนะ มันก็ไม่มีอะไร โอเค ไม่มี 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 แล้วก็ไม่มี เอ้ย มีอยู่ อ่าฮะ เดี๋ยวเก็บ เก็บไว้ในตู้ โอเค เดี๋ยวเรากลับฝั่งนี้เลยละกัน มัน เอ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนฝั่งนี้จะมีซอมบี้นะ เออ ใช่ใช่เหมือนฝั่งนี้ เอ้า อ๋อ มันมีซอมบี้ แต่ว่าเป็นซอมบี้ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยววางก่อน ฮัลโหลฮัลโหล ไปไม่ได้อ่ะ เออ เดี๋ยวขอวางไว้ข้างนอกก่อน วางไว้ตรงนี้ โอ้ มันมีซอมบี้ตรงนี้ วาย เอ้า เปิดได้ เอา โอเค มันมีของ มีอะไรอะชะแลง มีถังสีถังสีแบบเยอะจัด เอาไปเทรด อ่า เออเอ้ยเอ้ยมันมันมันจะมันจะพ่นหรือเปล่า เก็บแล้วก็วิ่ง เออ <laughs> เดี๋ยวฝั่งนี้ เหมือนจะมีซอมบี้นะ ไก่เอ้ยวาร์ปไอ้โป้งโป้ง เออเฮ้ยเออ โอเคขอบคุณครับ เฮ้ย <laughs> หมามันวาร์ปอ่ะ เออตกใจหมดนึกว่าซอมบี้แบบมาโผล่อยู่ตรงหน้า ถังสีเก็บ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  ของเทรดชั้นดี ของกระสุนไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าแล้วก็หมวกชุดเกราะของเราเฮ้ย ชุดเกราะผมอ่ะ เอ้า ชุดเกราะผม <laughs> เอา เอาโหลด save ใหม่ชุดเกราะหาย เอ้ย เกราะเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะอุตส่าห์ได้ของดี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคแต่ก็เยอะอยู่ เอ้ยตะป๋องสี่ พลาดไม่ได้ของเทรด ขอบคุณครับ เอ่อ มีอ้าวโอ้ยมันมีแส้มันมีแส้โซ่แส้กุญแจมือ เออ มันมันตุ้ยมันตุ้ยน้ำลายได้อะแบบเราต้องถือโล่ไว้ก่อนนะ เอา สรุปแล้วรีวอลเวอร์มันแรงหรือเปล่าอะ <laughs> มันยิงช้ามากแต่ว่าน่าจะแรงมั้ง ขึ้นชื่อว่ารีวอลเวอร์แล้วอ่ะ เออ เออมีด เอาเอามีดโอเค เอ่อถือโล่ โอเคแล้วก็ เออเจ้าเจ้าอย่าอย่าตุ้ยอย่าตุ้ยน้ำลายอย่าพึ่งอย่าพึ่งออกไม่ได้ฮัลโหล เออเดี๋ยวต้องเคลียร์แบบซอมบี้ด้านนอกเอ้ยมันกำลังชาร์จอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้ด้านนอกก่อนแล้วกัน เอ้ยมันมันจะตุ้ยแล้วมันจะตุ้ยแล้วมันจะตุ้ยเอ้ยเกือบเกือบโดน ซอมบี้ข้างนอก เอ้ามันวิ่งไปไหนแล้ว อ่ามันอยู่มันอยู่ฝั่งนู้นเฮ้ย เออเออมันมันจะตุ้ยมันจะตุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหัวไปเฮ้ยมันมาสองตัวเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยเออโลโลเราจะแหก เฮ้ยเฮ้ยโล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  โลแหก เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนมันจะตุ้ยเราจะจะเออ เออ อะไรวะเนี่ย เจอไม่ให้อะไรเลยโอเคขอบคุณครับ กระสุน แล้วยิงไม่ตายด้วยนะไอ้พวกเนี้ย เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโดนโซ่แทรกกุญแจมือเอ้ยตรงตรงนี้ด้วยเอ้ยโดนตุ๋ย <laughs> เฮ้ย ใคร ใครมานั่งอยู่ตรงนั้น สวัสดีครับ เป็น ซอมบี้หรือเปล่าเราอะไม่เหมือนซอมบี้เลยนะเฮ้ยไม่ได้จะนอน สวัสดีเฮ้ยเหมือนคุยได้เอ้า cutscene คุณมาทำอะไรที่นี่ เอ้า ไปแล้ว <laughs> สรุปไม่รู้เรื่อง เอ้ย มัน มัน มันให้วิ่งตามไปงั้นเหรอ หรืออะไรยังไงเมื่อไหร่ เฮ้ย มันขึ้นรูปกำปั้นนะ เฮ้ย อะไร เอ้า เฮ้ย เหมือน มัน มันให้ quest เรามาเหรอ quest เอ่อ เดี๋ยวนะ เออ ไม่ใช่ quest นี่ไง อ๋อ มันเป็น main quest เอามันมี quest แล้วเหรอ เอ้า สรุป main quest หรือ side quest อ๋อ มันเป็น side quest อ้าว ครั้งแรก <laughs> มัน <laughs> มันให้ quest มา เออ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ชิบหายแล้ว เออ มันให้ quest มา อยากรู้อะว่าสุดปลายอุโมงค์มัน มันมีอะไรอะ เดินไปแล้วตก เฮ้ย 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 ซอมบี้ มันตุ้ยได้ เอ้ย อ้าว อ่า เหมือน เหมือนแบบใหม่อะเปล่า แบบใหม่ไหม อ้าว ความศรีวิไล แบบใหม่ เฮ้ย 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 อะไร อะไร เออ เดี๋ยว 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 เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย อย่าพึ่ง เฮ้ย เจอ เจอ เอ้ย อะไร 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 เอ้ย เฮ้ย เจอ เจอคนเถื่อน เอ้ย เอา รูทไม่ได้ด้วย อ่า อ๋อ แต่มันให้ เอา ให้อะไรอะ ให้มาเชเต้ล่ะ อ๋อ โอ้ ดูมาเชเต้มันดิ สองเปอร์เซ็นต์นะ เอามาทำอะไรก่อน เฮ้ย มันมาจากไหนอ่ะ ชิบหายแล้ว map ใหม่ แบบไม่มีโจร แต่มีคนเถื่อน เจอ เพื่อน เฮ้ย ไม่โดน เออ เฮ้ย คน เอ้ย รูท กดยกไม่ได้ ขอ ขอดูมาเชเต้แกหน่อยสิ มาเชเต้แกแบบ อืม จะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้ว เอ้า ไม่ได้ เฮ้ย นี่มัน map ใหม่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาสำรวจนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาค้นนะ ขอแบบไปทำ quest ก่อน map map แรกเรายังค้นไม่หมดเลย โอเค ในที่สุดก็ครบ <laughs> วิ่งไปกลับประมาณกี่รอบอะ ห้ารอบเพื่อที่จะเอาตู้ ตู้สี่ช่อง ส่วนมากก็จะเป็นสามช่องอะนะ แล้วมันก็จะมีตู้แบบเหมือนตู้ใหญ่อะ ตู้ใหญ่มันเก็บได้ เออ เก็บได้เนี่ย เอ่อ เท่าไหร่นะ ห้าคูณสี่ ห้าคูณสี่อะ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบ ห้าคูณสาม ใช่ไหม มันจะมีตู้ ห้าคูณสี่ ซึ่งผมไม่เอานะ ผมเอาแต่แบบตู้ ตู้นี้แหละ แบบใหญ่ดี เอา เอา เอาไปไว้บ้าน อ่า บุหรี่ก็เอาไปเทรดอะนะ เอ่อ งั้นเดี๋ยวเอาไปลองไปเทรดแล้วกัน มันจะมีอะไรให้เทรดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าบุหรี่มันจะเทรดได้เยอะไหม เออเอาไม่ใช่โอเค ไปเพื่อน เรากลับบ้านกันเถอะ ได้คีย์การ์ดมาใหม่สองใบน่าจะเป็นของพวกแบบพวกโจรหรือเปล่าที่มันอยู่ในรังโจรเนี่ยที่เราแบบเปิดไม่ได้อะเดี๋ยวลองลองไปใช้ดูแล้วกันสวัสดีครับเอียดเออกระตุก กระตุกหน่อยนะ อาจจะมีอะไรให้ trade หรือเปล่า อยากได้ electronic part นะครับ electronic part ไม่มี เอ่อมีไม้ขีดมี scrap อืม scrap หน่อยแล้วกัน อ่า bandage โอ้โห <laughs> scrap เจ็ดกับ bandage เกือบได้อ่ะเออได้อยู่ได้อยู่แล้วก็อาอาเติมผ้าไปโอเค ขอบคุณครับผ้าเราก็มีเยอะเหมือนกันนะ อืมไม่เอาแล้วกันพวกแก๊สพวกน้ำมันเงี้ย ก็อ่าเมล็ดเมล็ด สวัสดีครับ มีเมล็ดอะไร corn อ่า corn สอง โอเคอ่าแลกกับผ้าอืมแทบไม่ขึ้นเลย อ๋อ โอเค อืม ต้องเจอไม้เด็ดเรา ไม้เด็ดเราไหนดูซิบุหรี่แลกได้เยอะเปล่า ขอแบบบุหรี่แบบเยอะๆเอออ่ะ รูดออมมาเลยแล้วกันแบบช้า ฮะไม้เด็ดเราไม้เด็ดซึ่งไม่รู้ว่ามันแลกได้ไหม <laughs> แต่ว่าบุหรี่เราแบบไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง อ่า อ่าได้อยู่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  โอเคแต่แบบไม่พออ่ะ อ่าเหมือนมันจะมีอันที่แบบสอง stack อยู่นะ stack สองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพายพวก stack ที่มัน stack สองนะ เอ่อเอาเป็นตัวตัวนี้สอง ตัวนี้สองแล้วก็อันนี้สองโอเคนอกนั้นก็อย่างละหนึ่งไป แล้วก็เอาอ่ะขาดอีกหนึ่งก็เอาโอ้ bandage แบบแทบจะไม่ขึ้น เหมือนบุหรี่จะได้เยอะกว่าอีก <laughs> โอเค เอาเป็นผ้าไหมผ้าก็ไม่เอาอ่ะ อ่า bandage อ่าไปจนเต็มแล้วกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะไปปลูก เราจะไปปลูกข้าวโพดกัน เอ่อแล้วก็ fruit ขอ trade อาหารหน่อยครับอาหารอยู่ไหนเอ่ย สวัสดีมีอะไรให้กินนะเปล่า มีอาหารตะป๋องมีเกลือ เอออยากได้น้ำตาลนะครับ <laughs> เมื่อวันที่แล้วก็มีน้ำตาลนะเนื้อ เอ่อโอเคอาหารตะป๋อง อ่าเอา ข้าวแล้วกัน แล้วก็บุหรี่โอ้ ได้เยอะอยู่นะ โอ้เท่ากันกับ bandage เลยอะบุหรี่เอาบุหรี่แบบเอามา trade แบบของดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาไปดูดเล่นนะเอาแบบเอามา trade ก็เอาเกลือเกลือเกลืออยู่บ้านเรามีอยู่แต่ว่าไม่ มันต้องเอาไปหมักอะ มันเอาไปหมักกับเนื้อเพื่อเป็นเนื้อตากแห้ง น่าจะเก็บได้เยอะกว่าเดิมอีกเดี๋ยวค่อยลองไปทำดู เอาอาหารตะป่องอ่ะสองป่องแล้วกัน แล้วก็แลกบุหรี่ไป บุหรี่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง อ่า แล้วก็ผ้า ผ้าสองไป อ่า แล้วก็ขวดน้ำ น้ำ ไม่เอาละกันพวกนี้ คิว โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะแวะมา วันละรอบละกัน มันน่าจะรีวันละรอบแหละ เอียกเบรก อ่ะ เรามาถึงบ้านโดยสวัสดีรูปภาพ เอ่อ ส่วน quest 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 เอ่อ มันบอกให้ไปหาเจมที่ gas station น่าจะปั๊มน้ำมันนะ ซึ่งปั๊มน้ำมันไหน ก่อน เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาลุย quest แล้วกันนะ อ่ะ track ไปก่อนสิ เอ่อ เจ็ดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตร gas station งั้นเหรอ เออ gas station ที่เห็นมันมันมีเยอะอยู่นะ แต่ว่าถ้าเจ็ดร้อยเมตรมัน เอ่อ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า gas station เออหรือว่า ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่น่าจะเจ็ดร้อยเมตร เออ เดี๋ยวค่อยไปละกันเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ part หน้านะ อ่ะ เดี๋ยว part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว part หน้า quest จะเป็นยังไงก็กดติดตามไปด้วยนะครับ